เสร็จแล้วมาจัดจานกันจ้า สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องครัวนานานะคะ ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานานะคะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี เป็นเมนูยำแซ่บๆพักนี้รู้สึกเปรี้ยวยังไงก็ไม่รู้นะคะ เปรี้ยวทีนนะคะอยากกินทีน อยากกินทีนไก่นะคะทุกคนกลัวจะออกอากาศไม่ได้นะทุกคนวันนี้เป็นยำพระบาทไก่นะคะ ถ้าพูดให้สุภาพนะคะ แต่ว่าเป็นพระบาทที่เอาเล็บขบออกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีพระบาทไก่หรือว่าทรีนไก่นะคะ ทุกคนดูทรีนอวบๆนะจ๊ะ500 กรัม แล้วก็กุ้งแห้ง50 กรัมค่ะ ประกอบไปด้วยมะนาวจ้ามะเขือเทศจ้าพริกจินดาแห้ง10 เม็ดค่ะ น้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะนะ ใส่เนื้อกระเทียมดองไปด้วยน้ำปลา3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสรสหมู1ช้อนโต๊ะนั้นนี่เพื่อความนัวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงชูรสไปครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ ส่วนผักในนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีหอมเจ้าของบ้านจ้า เพราะว่าซื้อมาเองนะคะ ไม่ใช่หอมแขกนะคะ ทุกคนตุเล่งตุเล่งตุเล่งนะตลกเปิดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ผักขึ้นช่ายจ้า มีเท่านี้นะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเรามาหั่นหอมกันก่อนจ้า วันนี้พี่ก็จะใช้แค่ครึ่งหัวพอนะทุกคน หั่นแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะว่าหอมแขกอ่ะถ้าเกิดเราหั่นแล้วเราไม่ขยี้เขาก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะทีนี้เราก็ขยี้แบ่งเขาออกหน่อยใครจะหั่นบางกว่านี้ก็ได้นะคะทุกคนนี่ก็ได้เยอะเลยนะคะ ตัดตรงก้นออกหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นขึ้นช่ายกันค่ะทุกคนก็อันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดโคนออกนะจ๊ะทุกคนขึ้นช่ายนี่นะคะ ทุกคนถ้าซื้อมาแบบนี้จะไปดำดินไว้ตรงนี้เอาตรงส่วนนี้ไปดำดินไว้นะคะ ก็จะออกมาอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดำดินไว้เอาไปแช่น้ำก็ได้นะคะให้น้ำจะโคลนๆประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็ออกยอดออกมาให้เราได้ทานกันอีกนะคะ ทุกคนขึ้นช่ายนะคะ ง่ายมากนะคะ ในการปลูกนอกเรื่องนิดนึงเนาะพอดีเสริมเกล็ดเล็กกับน้อยด้วยนะจ๊ะนี่ก็เราก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะทุกคนไม่ต้องให้ยาวมาก เสร็จแล้วมะเขือเทศจ้า ใครชอบใหญ่ก็หั่นสี่นะจ๊ะ แต่ว่าพี่นาชอบไม่ต้องใหญ่มากเนาะ ก็หนึ่งลูกก็จะหั่น6ชิ้นหั่นง่ายๆแบบนี้นะทุกคน ใส่ไป2ลูกนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาผ่ามะนาวเตรียมไว้กันจ้ะ การผ่ามะนาวเนาะก็หลายๆคนอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะ อันนี้พี่จะผ่าแบบนี้นะคะ พี่จะไม่ผ่าครึ่งเนาะ เพราะถ้าพี่ผ่าครึ่งพี่จะต้องบีบเม็ดออก พี่จะเลาะตรงนี้นะคะ จะเหลือบริเวณไส้ไว้นิดนึง เนี่ยค่ะ ก็เหลือไส้ไว้นะคะ ตรงไส้นี่ถ้าเสียดายน้ำก็บีบเอาน้ำออกได้นะคะ แต่เลี่ยงเม็ดนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็เขี่ยเอาเม็ดออกเตรียมไว้นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปหมด2ลูกเลยก็ได้นะคะ นี่ก็ใช้อยู่ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ แต่2ลูก ลูกนี้ก็มะนาวก็ไม่ได้ลูกใหญ่มาก แต่อย่าลืมว่าเรามีน้ำกระเทียมดองอยู่2ช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องใส่โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำพริกกันนะคะ แต่ว่าจะตำไว้ไม่ตำโชว์เนาะ เรื่องการตำพริกก็ทุกคนน่าจะตำเป็นนะคะ ก็คือตำพริกแบบไม่ต้องแหลกมากนะทุกคน ให้พอหยาบๆนะคะตำพริกนะ ไม่ต้องให้แหลกนะทุกคนหยาบๆแบบนี้เนาะทุกคนเวลาที่เราซื้อทีนไก่มานะ เราจะได้ชิ้นใหญ่แบบนี้นะ ถ้าคิดว่าปากคุณไม่สามารถที่จะอ้างงับมันได้นะคะ คุณก็ผ่าครึ่งนะคะ ทุกคนนี่ <laughs> เดี๋ยวจะมีข่าวนะคะว่ากินทีนแล้วตายนะคะ ทุกคนนี่ก็ผ่าครึ่งเลยนะคะ ให้มันเล็กลงค่ะ ดูทีนนี้สิทุกคนใหญ่มาก อันนี้เรามาตั้งน้ำร้อนไว้นะทุกคน คือตั้งน้ำร้อนเพื่อลวกพระบาทไก่ของเรานะคะ ก็คือว่าน้องสุกมาแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ก็มาลวกเพื่อความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ลวกแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ก็พอนะ เอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เราเอาลวกน้ำร้อนไว้แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นนะคะทุกคน อันนี้ที่มาน็อกน้ำเย็นนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปยำนะคะ ถ้าเกิดว่าพระบาทไก่ของเรายังร้อนอยู่จะทำให้พวกผักพวกอะไรมีกลิ่นสุกไปด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเอาขึ้นไว้แล้วรอจนเย็นเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราทำแบบเร่งด่วนเนาะ แล้วก็วิธีนี้จะทำให้พระบาทไก่ของเรานะคะ กรอบด้วยนะจ๊ะทุกคนเราก็มาสู่ขั้นตอนการยำกันเลยนะจ๊ะ โดยเริ่มจากน้ำตาลปี๊บจ้า1ช้อนโต๊ะอันนี้ถ้าทำขายนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลเคี่ยวก็ได้นะคะทุกคน อันนี้พี่นานาทำกินเนาะ ก็มาเคี่ยวน้ำตาลก็เสียเวลาเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า เสร็จแล้วเราก็บี้น้ำตาลปี๊บซะก่อนนะคะทุกคน ให้ละลาย เสร็จแล้วใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า ผงชูรสนะคะ อันนี้ใครไม่ทานไม่ต้องใส่เลยนะจ๊ะ อันนี้เมนูนี้ต้องการความแซ่บเป็นพิเศษนะจ๊ะ ความแซ่บความนัว ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ กุ้งแห้งจ้ะ ประมาณ 50 กรัม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน อันนี้น้ำกระเทียมดองจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะ ตวงไปแล้วนะจ๊ะ พร้อมด้วยเนื้อกระเทียมจ้ะ มะนาวค่ะ เตรียมไว้2 ลูกนะจ๊ะทุกคน น้ำดีอยู่เหมือนกันนะคะ 1 ฝาได้ 1 ช้อนเลย เอาแล้วใส่มะนาวไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเปรี้ยวไปนิดนึงก็เพิ่มน้ำปลาไป1 ช้อนโต๊ะจ้า เป็นน้ำปลา4 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วใส่พริกจ้า พริกจินดาแดงของเรา 10 เม็ดจ้า แล้วก็ใส่ตีนไก่ของเราลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมแขกลงไป ผักติดไปบ้างเป็นบางส่วนไม่เป็นไรนะคะ มะเขือเทศจ้า เพราะว่าเราก็จะใส่อยู่แล้วนะผัก คนเลยจ้า พริกจินดาแดงของเราวันนี้เม็ดใหญ่มากนะทุกคนก็เลยใส่แค่10 เม็ดนะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ อันนี้ขึ้นช่าย1 ต้นนะคะทุกคน ค่อนข้างจะได้เยอะ เป็นไงคะ น้ำลายไหลไหมคะ นี่จะบอกว่าคนทำก็น้ำลายเกือบไหลนะจ๊ะ แต่ว่าพยายามที่จะไม่เอาปากไปใกล้ๆกระมังนะทุกคน ว้าว น่าทานไหมคะ อยากกินตีนไก่ เพลงนี้จริงๆแล้วเขาร้องจะเปรี้ยวเปรี้ยวตีนมากนะคะทุกคน ขออนุญาตไม่ร้องเหมือนต้นฉบับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนนะคะทุกคน เสร็จแล้วมาจัดจานกันจ้า อันนี้จานเราถอยมาใหม่นะคะทุกคน จานรูปหอยเชลล์นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีของครัวนานานะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องครัวนานานะคะ แล้วถ้าหากอยากให้เราทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ